เชื่อไหมคะว่าชีวิตกว่าจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ มันไม่ง่ายเลย กว่าจะผ่านด่านแต่ละด่านมา โห ใช้เวลานานมากเลยนะคะ ระยะเวลากว่า แปด ปีจะ เก้า ปีที่อยู่ด้วยกันมา เรียนรู้ซึ่งกันและกัน กว่าจะเข้าใจกัน ทะเลาะกันไม่รู้กี่รอบ แต่การทะเลาะกันของเราไม่ได้เหมือนคู่อื่นนะคะ ที่ทะเลาะกันโวยวายบ้านแตก เราจะใช้ความเงียบในการทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นขวัญกับสามีก็จะไม่ได้เหมือนคู่ใคร และคนอื่นคู่ของคนอื่นก็จะไม่เหมือนคู่ของเรา เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไป โดยเฉพาะการใช้ชีวิตคู่ เราต้องหันหน้าคุยกัน ต้องปรับความเข้าใจกัน ไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่อง หลายรอบต่อหลายรอบ แต่สุดท้ายเราก็เข้าใจกัน แม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่เราชอบไม่เหมือนกัน คิดไม่เหมือนกัน แต่เราก็ไปด้วยกันได้ ถึงแม้ว่ามันจะยาก หรือว่าจะลำบากขนาดไหน เราก็พยายามปรับจูนเข้าหากัน จนมายืนอยู่ด้วยกันได้จนถึงทุกวันนี้ ใช้ความรักความเข้าใจประคับประคองชีวิตคู่ แล้วเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ